นั้นอะไรเงี้ยซึ่งเราพอเราได้คุยเราก็เลยเข้าใจได้ว่าอ๋อมันคือเรื่องที่มันถูกสะสมมาของแต่ละคนแล้วมันไม่ได้มีโอกาสได้พูดกันเองหรือว่าพูดกับทางผู้ใหญ่ซึ่งวันนั้นก็ได้มีการเขาเรียกว่าเข้าห้องดำไปกับทางผู้ใหญ่ด้วยแล้วก็ได้มีการเคลียร์การคุยกันเรียบร้อยค่ะก็ดีขึ้นซึ่งเราสองคนก็ต้องปรับเพราะว่าต้องทำงานกันไปอีกยาวเนี่ยจะมีซีรีส์หยดฝนกลิ่นสนิมอีกแล้วก็ยังอยู่ในองค์กรอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ให้มันเป็นแบบมวลความสุขดีกว่าความอึดอัดค่ะ
ใน part ของการคุยกับองค์กรทุกคนโอเคแต่ใน part ของพี่อิงเราได้คุย อ่ะเคลียร์ใจ
เปิดใจกันเคลียร์ใจเออคุยกัน
ก็เคลียร์กันในห้องดำวันนั้นเลยค่ะแล้วก็มีการแบบว่าหลังจากวันนั้นสัก 2-3 วันก็ได้มีแบบคุยในไลน์ด้วยเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้คุยเรื่องนี้นะคะหมายถึงว่าคุยเรื่องแบบจิปาถะทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย
มันรู้สึกว่ามันได้ยกเขาจะหกมันในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเรามันยังไม่ได้เคยพูดจนมันเกิดปัญหาแล้ววันนั้นมันได้พูดหมด
หมดค่ะทั้งสองคนได้พูดหมดเลยว่ารู้สึกอะไรบ้างที่ทำให้เราต้องแบบเจอหน้ากันถึงไม่คุยกันแต่ทำไมคนอื่นกับเจอหน้ากันแล้วคุยได้คือเรา
อืม
ทุกอย่างคือเหมือนเป็นการได้แบบระบายทั้งคู่โดยที่เราก็แบบโอเคให้มันเก็บไว้ในห้องนี้ไม่มีการเอาไปแบบโกรธหรือนอยหรืออะไรต่อคือทางผู้ใหญ่ก็ได้เห็นด้วยได้รับรู้ด้วยแล้วก็ได้ช่วยกันแบบแก้ปัญหาด้วยคือจริงๆก็ไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
พูดต่อ โอ้
โอ้โห
เราเป็นอิงล็อตนะ การได้พูดวันนั้นมันทำให้รู้สึกแบบว่ามันสบายใจกับการกลับ
สบายใจค่ะแล้วก็มันทำให้เราได้สองคนได้ย้อนกลับไปเห็นภาพด้วยว่าอ๋อจริงๆแล้วมันเป็นแบบที่หลายๆคนได้พูดจริงๆนั่นแหละว่ามันไม่มีความเป็นมืออาชีพในการออกงานคู่กันเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
อะไรที่มันหนักก็วางเอาไว้แต่พออยู่หน้ากล้องคือมันคือการทำงานอย่างมืออาชีพ
อืมอืมไม่งั้นพี่ถามในการทำงานทุกวันนี้มันกดดันกับแฮชแท็กอิงล็อตไหมอะ
ไม่กดดันแล้วค่ะคือปล่อยตามธรรมชาติปล่อยสบายปล่อยฟรีเลยค่ะใช่ก็
อืมอืม
อยู่กันเป็นอิงล็อตที่ทำให้ทุกคนแบบมีความสุขละกันเพราะว่าที่ผ่านมาก็ผ่านอะไรแบบไม่ดีมาเยอะค่ะ
อืมอืมอืม ถ้าหลอดกลัวไหมคนจะมองว่าอิงล็อตมันไม่เป็นเหมือนที่เขาคาดหวังไว้ว่าจะต้องสนิทกันว่าจะต้องแบบ
ต้องมี moment
โอ้ย
เออ
กันอะไร
จริงๆเราพูดตลอดสองคนว่าเอ้ยเราคือพี่น้องกันนะจะมีบ้างที่แบบลิ้นกับฟันบ้างอะไรคือบางทีไม่ใช่ว่าแบบว่าโอ้โหโผงผางเข้าไปกอดเข้าไปเล่นเหมือนกับเพื่อนคนอื่นๆอะไรเงี้ยคือจริงๆถ้าถามมันคืออิงล็อตที่เคยมีความรู้สึก
อืมอืมอืม อืมอืม
มาก่อนมันก็เลยไม่แปลกที่จะแบบว่า
อืมอืม
น้อยจังไงก็จะมีบ้างในบางครั้ง
มันคือมนุษย์
ใช่แต่ว่าเราก็แบบเข้าใจว่ามันคือการหลังจากนั้นมันคือการทำงานมันคือชีวิตจริงที่เราต้องโฟกัสงานแล้วก็ทำงานต่อไปใน
อืม
part ของอิงล็อตต่อไปอะค่ะ
อันนี้พี่ถามในความที่เขาคาดหวังอิงล็อตเราเขากดดันเอ้ยกดดันตัวเองไหมว่าเขาคาดหวังอย่างเงี้ยเราจะต้องทำอย่างเงี้ยเสิร์ฟเขามันกดดันมากับการที่จะต้องทำงานเจอคนอะไรอย่างเงี้ย
หนูไม่กดดันในการที่แบบคนจะคาดหวังว่าต้องเป็นอะไรกันแต่หนูแค่อยากทำงานใน part คู่ออกมาให้ได้ดีแล้วก็ให้ทุกคนได้รู้สึกว่าอ๋อมันคืออิงล็อตที่ smooth แล้วที่มัน flow แล้วที่ไม่ใช่ว่าแบบตึงใส่กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแต่พี่บาสเขาโอเค
โอเคโอเคก็หลังจากที่ได้เคลียร์วันนั้นก็คือเราก็แบบเราก็เล่นแต่บางทีเราอยู่หลังกล้องอ่ะกล้องไม่ได้จับกล้องเลยไม่เห็นว่าเราเล่นอะไรหรือคุยอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ อีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่อย่างที่เมื่อกี้พี่ณวัฒน์พูดว่าเขาอนุญาตให้ ลูกๆในบ้านมีแฟนแล้วแต่คนก็เลยมาโฟกัส ยังไงจะพูดหรือไม่พูดหรือยังไงหรือจะให้พ่อมาพูดด้วย เดี๋ยวเขายกตัวอย่างเราคนแรกรู้สึก
ไม่มีค่ะโสดสนิทค่ะแต่ว่าหมายถึงว่าคือจริงๆอ่ะพี่ณวัฒน์ไม่ได้ห้ามไม่ได้มีกฎว่าห้ามมีแฟนเท่านี้เท่านี้แต่คือให้ดูที่ดูเวลาดูความเหมาะสมว่ามันควรมีไหมหรือว่าถ้ามีมันควรอยู่จุดไหนอะไรอย่างเงี้ยคือมันควรจะ
อ่า
โพงพางเลยหรือเปล่าซึ่งเขาไม่ได้ห้ามค่ะอยู่ที่ตัวแบบตัวเด็กตัวบุคคลอะไรอย่างงี้มากกว่าค่ะแต่หนูโสดนะคะ ไม่ต้องขยี้บอกเองว่าหนูโสดนะคะ
บอก แต่รู้สึกไงพอมันออกกฎนี้มาหลายคนก็จะมาโฟกัสที่เราอันดับต้นๆ
<laughs> หนูว่าแล้ว
เบอร์ต้นๆ
เบอร์ต้นๆเหมือนกัน
ไม่มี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 นานแล้วค่ะ
เออ
ก็ใครจะมีก็มีแต่หนูไม่มีถ้า
ทำไมอ่ะ
โอ้โห
หรือประสบการณ์มันสอนให้เราโตขึ้น ยังไง
คือ พ่อก็อยากให้เราทำงานเราก็ทำงานดีกว่าแล้วรู้สึกว่าเงินมันสำคัญกว่า
อ่าแสดงว่าที่ผ่านมามันค่อนข้างที่จะรับ
ใช่
feedback ส่วนตัวเยอะหมายถึงว่ากับเรื่องราวกับเรื่องงานที่มันพอ มีข่าวปุ๊บมันก็จะกระทบเราจริงๆอยากให้อธิบายตรงนี้
กระทบ หนูกลัวว่ามันจะกระทบวงกว้างมากกว่าคือถ้าคนว่าหนูเนี่ยหนูโอเคหนูไม่ได้ชิลมากแต่ก็ชิลได้แต่ถ้าสมมติว่าไปว่าแบบว่าองค์กรว่าบอสว่าคนนู้นคนนี้คือรู้สึกว่า เหมือนเราเป็นตัวปัญหาเราไม่อยากรู้สึกแบบนั้นเพราะฉะนั้นเราไม่อยากเอาใครเข้ามาแบบเกี่ยวแล้วอะคือหมายถึงว่าอยู่คนเดียวทำงานก็ได้คือก็จะมีแบบมีเพื่อนอยู่ด้วยมีแบบเนี่ยมีนามีพี่อุ้มอะไรอย่างนี้อยู่รู้สึกว่าโอเคก็สบายใจคือเพื่อนเราก็มีเราอยู่คนเดียวก็ได้แต่ถามว่าเหงาไหมมันก็มีบ้างก็ต้องอยู่ก็อยู่ให้ได้อะพ่อไม่ให้มีอะ
อืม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  อืม แล้วตอนนี้ก็มีแล้วอ่ะไม่กล้ามีอีก
พี่คำว่าให้มีแล้วเท่ากับ
เออมันรู้อยู่แล้วว่าประวัติศาสตร์มันจะซ้ำอะไรอย่างเงี้ย
ไม่หรอกเราทำงานดีกว่าค่ะถ้าจะมีก็ปล่อยให้เป็นตามธรรมชาติดีกว่า
เออ
เร่งรีบชาลอต
ไม่ รีบค่ะไม่รีบ
หรือว่าไม่มีใครกล้ามาเป็น ลูกเขยบ้านดีเพราะว่า
พ่อดุ
พ่อดุ
ต้องผ่านด่านพ่อก่อนเงี้ยหรอก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ค่ะ
เออ
ชาลอตมองยังไงเวลาตอนนี้เนี่ยมันเกิดปัญหาระหว่างบอสกับแฟนคลับเนี้ยแล้วเมื่อกี้บอสก็พูดว่าแบบว่าเขาอะ โกรธเหมือนแบบโกรธแฟนคลับแต่แล้วเขาก็เบื่อหน่ายกับศิลปินอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใน part ของใน part ของชาลอตได้คุยกับแฟนคลับหรือสื่อสารยังไง
สื่อสารยังไงเวลาเกิดปัญหาอะไรอย่างเงี้ยเมื่อกี้บอสเขาพูด
ปกติเราสื่อสารกับแฟนคลับยังไง
แฟนคลับหนู จะคือด้วยความที่เมื่อก่อนมันเคยมีเหตุการณ์ที่แฟนคลับเขาแบบว่าไม่พอใจหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะแบบว่าโอ้โหใส่กันยับเลยแต่ว่าพอเวลาผ่านไปหนูก็จะพูดกับแฟนคลับว่าถ้าเป็นแฟนคลับหนูทำอะไรก็ทำได้เลยอย่างเดียวคืออย่าทำให้หนูแบบเดือดร้อนอยู่กันแบบให้เกียรติกันถ้าเห็นว่าเอ้ยคนนี้ว่าเราไม่ดีไม่ต้องไปสนใจก็ถ้าสมมติว่าทุกคนไม่อยากให้หนูสนใจในสิ่งที่ไม่ดีทุกคนก็ต้องทำเหมือนกัน
อืม
พยายามรักเขาเรียกว่าเหมือน รักษาหน้าเมนตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเข้าใจในตัวตนหนูด้วย
ใช่ก็คืออะไรที่มันไม่ดีก็อย่าไปยุ่งอย่าไปแบบอย่าไปใส่ไฟหรืออย่าไปอะไรคือให้อยู่ที่ของเราให้มีความสุขดีกว่าคืออยู่ด้วยกันอย่างนี้แหละคือใครเขาจะมีปัญหาอะไรกันก็คือปล่อยเขาไปเราไม่ต้องไปผสมโรงเพราะสุดท้ายแล้วคนที่จะเดือดร้อนก็คือคนที่เขารักก็คือเรานั่นแหละอะไรอย่างเงี้ย
คือคนที่อยู่ข้างหน้า
ใช่เขาก็จะรู้เขาพอเขารู้เขาก็จะเริ่มแบบเพลาๆลงเขาก็จะไม่ค่อยมี
แต่ด้วยความที่มันมีแค่แฟนคลับแค่บางกลุ่มในกลุ่มในด้อมเราอะตรงนี้เราช่วยกันสอดส่องยังไงบ้างเพื่อที่รู้สึกว่า
อืม โอ้ เอาตรงหนูไม่ค่อยได้เล่นโซเชียลมากขนาดนั้นเลยไม่รู้ว่าตอนนี้ปัญหามันคืออะไรและใหญ่ขนาดไหนแต่ว่าถ้าพูดถึงแฟนคลับกับองค์กรเนี่ยคือแฟนคลับเขาก็
อืม
support องค์กรมาแบบโหตลอดระยะเวลาเกือบ3 ปีบางคนคือนานกว่านั้นด้วยคืออยากให้แบบว่าให้เกียรติกันละกันในการทั้งคำพูดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่คือตัวเราเองก็ให้เกียรติแฟนคลับแฟนคลับเขาก็ให้เกียรติเราอะไรเงี้ยก็ถือว่าอยู่กันแบบสบายใจแล้วก็ให้เกียรติกันน่าจะเป็นสิ่งที่สงบที่สุดสำหรับหนูในตอนนี้
แต่ก็เคยคือบอกมีการบอกกับแฟนคลับใช่ไหมเคยบอกใช่ไหมว่าให้เกียรติเราด้วยนะ
เคยนานมากๆแล้วค่ะใช่ช่วงที่แบบว่าจะมีช่วงที่แฟนคลับแบบหนูต้องทำอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้ก็รู้สึกว่าเอ้ยแบบให้เกียรติกันนิดนึงในเรื่องของชีวิต part ส่วนตัวหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เราจะทำนะแต่ว่าใจเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยคือก็
อืม
ให้รอแล้วก็ให้เกียรติคือหนูบอกตลอดว่าถ้าเป็นแฟนคลับหนูให้เกียรติคนรอบข้างหนูด้วยนะให้เกียรติหนูให้เกียรติองค์กรให้เกียรติหลายๆคนที่เขาอยู่รอบข้างเพราะตัวเราเองเราก็ให้เกียรติทุกคน
อืม
หมดเลยเท่าเทียมกันหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแสดงว่า3 ปีที่ผ่านมามันก็คัดคนที่เขารักและพร้อมที่สนับสนุนเราจริง
ใช่ ซึ่งพอคนเข้ามาใหม่ๆที่เขาเข้ามาเขาก็รู้สึกว่า รู้สึกว่าหนูเป็นคนที่นิ่งขึ้นแล้วก็โตขึ้นจากหลายๆเหตุการณ์ที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเราไม่ได้เอาตัวเองเข้าไปในกองไฟและเราอยู่เฉยๆเราแค่ดูลาดราวเฉยๆและส่วนเรื่องอะไรก็แค่รับรู้ก็เพียงพอแล้วค่ะเป็นชาวบ้านดีกว่า
ๆเออ เออ อย่ามาเล่นกับไฟ <laughs> อย่ามา
ก็นิดนึงเหมือนบอสเขาค่อนข้างน้อยใจที่เวลาเกิดปัญหาแล้วศิลปินไม่ค่อยออกมา
เล่นกับไฟ
action ปกป้องเขาเรา
โอ้ยเอาส่วนตัวหนูว่าไม่กล้าออกมาแบบ ไม่รู้หรอกว่าต้องออกมาตอนไหนหรือว่าควรออกมาไหมคือเราก็คืออยู่ที่ของเราดีกว่าเรารอดูแล้วก็รอฟังเหตุการณ์ต่างๆที่มันจะแบบมาดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราเองก็มีผลงานแล้วก็โปรเจกต์หลายๆอย่างที่ต้องโฟกัสเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็คือแต่ว่าถ้าสมมติว่าบอสบอกว่าเนี่ย
อืม
ถ้าจะระบายกับหนูเนี่ยคือได้เพราะปกติเขาก็จะโทรมาระบายแบบทั่วไปอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม
อยากบอกอะไรบอสกับตรงนี้มาที่แบบว่าศิลปินไม่กล้าออกมา action ไม่รู้จังหวะอะไรยังไง
จริงๆบอสอะบอกให้ว่าอยู่นิ่งๆหมายถึงว่าให้อยู่แบบนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ย
หนูอย่าขยับเยอะเพราะถ้าขยับเยอะมันจะบานปลาย
ใช่คือเราอยู่นิ่งๆดีกว่าเราอย่าแบบอย่าไป
ถ้า take action เยอะเดี๋ยว
เราจะเดินไปด้วยแล้วก็
ไฟเขาเนี่ยจะโหมหมดแล้วนะ
หนูกลัวบอสนะพูดตรงๆหนูก็เลยไม่ค่อยกล้าอะไรมากแต่ว่าไหนที่หนูสามารถพูดได้หนูก็จะแบบว่าพูดด้วยเหตุผลให้เขาเข้าใจ
อย่าไปมองสิเราเลิกลากอ่ะ
อย่าไปมอง
ถ้าเราเลิกลากเนี้ยมันเลิกลาก
ได้โอกาสก็พูดกับเขาเลยว่าเออทำไมหนูไม่ออกมา action อะไรยังไงก็พูดเลยพูดให้เขาได้ยินเลย
เราต้องลากชาลอตเราต้องไม่เลิกลาก อย่างเงี้ยเลิกลากลู่ก
ไม หนู พูดว่า3 วันที่ผ่านมาคือไม่มีงานหนูก็ไปซุ่มทำโปรเจกต์คอนเสิร์ตหนูอยู่อะไรอย่างนี้ก็เลยไม่ได้รู้เรื่องราวว่าต้นปลายเหตุอะไรมันเป็นมายังไงแต่ก็เมื่อกี้ก็แอบถามมาบ้างแล้วค่ะเพราะอย่างที่บอกว่ามันเป็นชาวบ้านมันสนุกกว่า
อ๋อคือเรื่องเป็นชาวบ้านดีกว่าเพราะถ้าอยู่ในเพลงเดี๋ยวไปกับไฟ
ไม่เอากลัวไม่กลัว
อ่า
ตัวไม่มันไม่
มอด
เอาฝากคอนเสิร์ตเราค่ะ
เฮ้ยได้ขอบคุณมากค่ะ
ร้องกี่เพลงร้องกี่เพลง
โอ้20 กว่าเพลงค่ะ
โอ้ ยนักร้องท่านหนึ่งแล้วเร็ว
จะมี
ไม่
นัก
น้อง
ได้
ร้องท่านหนึ่งแล้วอันนี้มา
จะมีน้องเซอร์น้องแดนเซอร์หน้าใหม่ประกบเราด้วย
อุ้ยยินดีค่ะยินดีทำให้เต็มที่นะคะน้องๆ <laughs> แล้ว
เออเอาเป็นยังไง
ก็คอนเสิร์ต 17 สิงหาคมนะคะยังไม่ได้บอกหรอกว่าคอนเสิร์ตเป็นรูปแบบไหนแต่ว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นการเล่า story ละกันค่ะระหว่างช่วงแบบช่วงชีวิตของเราที่มันเป็น moment แบบสุดวิเศษก็อยากจะให้รอติดตามแล้วก็ไม่ได้มีแค่ร้องเพลงอย่างเดียวนะคะมีเต้นด้วยมีหลายๆอย่างที่มันแบบเข้ามามากขึ้น
มันคือแฟนคอนมา
มันก็คือคอนเสิร์ตเหมือนรอบก่อนแต่เหมือนรอบก่อนเป็นการสำหรับหนูมันคือพอย้อนกลับไปดูเหมือนเป็นการลองเชิงคอนเสิร์ตที่ว่าเอ้ยมันเป็นยังไงแต่รอบนี้ก็คือแบบว่า
20เพลง
ลง detail เองทุกอย่าง
20เพลงร้องแน่นอน
แน่นอนมีแขกรับเชิญนอกค่ายด้วยก็ให้รอติดตามค่ะใช่
เอ อ ยังจะไม่ได้เปิดขายบัตรเปิดยัง
ยังค่ะยังเร็วๆนี้ค่ะเดี๋ยวผังก็ใกล้ออกแล้วแล้วก็ ธีมต่างๆทุกคนก็น่าจะเห็นกันบ้างแล้วค่ะเดี๋ยวรอปล่อยรูปอีกทีเดียว
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะที่ใจดีค่ะวันนี้